อ๋อดีแล้วเราอยู่ที่ดีมีคนดูแลดี อยู่นี่โอเค
กินปกติกิน
อันนี้เขาเรียกว่า แต่
กินดี ปกติกิน
แต่ก็ยังกินดีอยู่เนาะ
กินดีครับ นี่ที่แผลที่ตอน
เข้าใจ ดาว
ท่านี่นะครับตอนที่ล่มนะ
ช้างเนี่ยคันนี้เขาเนี่ยท่ามันเป็นท่าปกติของ พานมานอนเฝ้านี่กี่คนก่อน สองคนเนาะ ไม่ไกลไม่ไกลเลี้ยง ขนมเหมือนควานเพิ่น โยมไกรสอนมานอนอยู่นี่กี่วันละ
ตั้งแต่วันที่ 7ครับ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัพพะเหตุกาธัมมา อาจยาคามิโนธัมมาอปัจจยาคามิโนธัมมาเนวจยาคามิโนนาปัจจยาคามิโนธัมมา
สุดท้ายของ
อ่ะคุณหมอญาติโยมเลยนะ เอาละป่วยละท่านป่วยละป่วยหน่อยหนึ่งละคุณหมอเลย ใช่ใช่